การจัดการพื้นที่เก็บข้อมูลกดเข้าไป แล้วก็จะเห็นกราฟวิ่งขึ้นแบบนี้นะครับ เขาก็จะประมวลผลให้เราเห็นเป็นกราฟแบบนี้นะครับ พื้นที่คงเหลือการใช้งานไปแล้วนะ แล้วก็ด้านล่างเราก็จะเห็นความจุของ Memory Card ของเรานะครับ ว่าเราใส่ไปเท่าไหร่ พื้นที่ใช้บันทึกวิดีโอ พื้นที่ใช้บันทึกภาพ พื้นที่ว่างที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะเห็นทั้งหมดเลยภายในนี้ และเราสังเกตนะครับ เมื่อวิดีโอเต็มตรงนี้นะ ก็จะมีการหยุดบันทึก แล้วก็การวนลูปวิดีโอนะครับ เมื่อเต็มมันก็จะวนทับไปเรื่อยๆนะครับผม เราก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ หรือว่าด้านล่างเราจะเป็นการล้างข้อมูลแบบนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน การตั้งค่าวิดีโอนะครับ กดเข้าไปได้เลย บางคนนะครับอาจจะไม่มีหน้าตาแบบนี้นะครับ อาจจะปิดอยู่เปิดขึ้นมานะครับ ความยาวของไฟล์วิดีโอนะครับ ยาวได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่ำสุด ห้า นาที เปิดปิดนะครับ การบันทึกเสียงนะครับ ลองไปปรับใช้กันดู คุณภาพของวิดีโอตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ กดเข้าไป จะมีแย่ แย่มาก ทั่วไป ดี ดีมาก แล้วก็เยี่ยมนะครับ ตรงนี้ขออธิบายเสริมนิดนึงนะครับ เพราะมันสำคัญมาก สมมุติว่าเรามีกล้องอยู่ สอง ตัวนะครับ แต่ใส่ memory เท่ากันคือ สามสิบสอง จิก อีกเครื่องนึงคุณภาพของวิดีโอปรับอยู่ที่แย่ แล้วก็แย่มาก แล้วก็ทั่วไปประมาณนี้ แต่อีกเครื่องนึงปรับเป็นดี ดีมาก แล้วก็เยี่ยมแบบนี้ เครื่องที่ปรับแย่มาก การบันทึกข้อมูล การประมวลผลต่างๆ ความละเอียดก็จะไม่ใช้ memory เยอะนะครับ พื้นที่เราก็จะเหลือเยอะด้วยนะครับ ส่วนอีกเครื่องนะครับที่ปรับเป็นดี ดีมาก แล้วก็เยี่ยม จะกินพื้นที่ของ memory ของเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับพิกเซลความละเอียดของกล้องนั้นด้วยนะครับ ว่าความละเอียดจะอยู่ที่เท่าไหร่ สองล้าน สี่ล้าน ห้าล้าน หรือมากกว่านั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดของกล้องด้วยนะ ว่ามันละเอียดเท่าไหร่ ยิ่งความละเอียดสูง ปรับคุณภาพสูงก็จะกินพื้นที่ของ memory เยอะขึ้นนะครับ ตามสภาพ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมใส่ สามสิบสอง กิกเหมือนกัน แต่เก็บได้นานไม่เท่ากัน ก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ เหตุผลหลักๆ